วันเวลาไม่คอยใคร ทุกคนได้เวลามาพร้อมกัน จะทำอะไรก็รีบตามเลย ถ้าทำแล้วมีความสุขและไม่เดือดร้อนใครสวัสดีครับ วันนี้ลุงผ.อ.จะพาพวกเรา นะครับ มาดูวันดี นะวันดีสำหรับปลูกพืช นะครับซึ่งหลายคนรู้แล้วหลายคนก็อาจไม่รู้ นะครับว่าเราจะปลูกพืชเนี่ย ให้ถูกต้องและเป็นมงคล ตามตำรับโบราณ นะตำราโบราณตำราพราหมณ์ ซึ่งหลวงพ่อไปค้นคว้ามาเนี่ย นะครับ ว่า ปลูกวันไหน จึงจะถูกต้องถูกโฉลก นะครับ มันมีพืชที่ใช้ใบใช้ต้นใช้ ผลใช้หัวอะไรเนี่ยมันก็จะปลูกวันไหน นะครับซึ่ง ใช้ได้ทั้ง ไม้ประดับใช้ได้ทั้งไม้ผลใช้ได้ทั้งปลูกสวนป่า นะครับ พวกว่านต่างๆนะ ไปดูกันครับว่าพืชแต่ละชนิดนี่จะปลูกวันไหนที่เป็นมงคลนะครับเป็นมงคล ทีนี้นะครับมาดู พืชที่ใช้ประโยชน์จากหัวหรือเงานะครับ หัวหรือเงาใต้ดินนะครับ ซึ่ง อาจจะใช้เป็นไม้ประดับ นะครับใช้เป็นไม้ประดับหรือว่า ใช้เป็นอาหาร นะก็ได้ทั้งนั้นแหละนะครับเป็นพืชที่ เลือกปลูกวันให้ตรงกันนะครับ เช่นขิงข่า กระชายเผือก ตะไคร้มันต่างๆนะครับว่านต่างๆที่เรามาปลูก นะครับมาปลูก ซึ่งวันที่ถูกโฉลกกับพืชที่ใช้ประโยชน์นะเรานำประโยชน์ที่เราต้องการหัวหรือเงา นะ ต้องเป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ นะพืชที่ใช้ประโยชน์ จากหัวหรือเราต้องการหัวหรือเงาของมันใต้ดินนะครับ วันที่เป็นโฉลกก็คือวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ก็ ดูนะครับ มันมีหลายชนิดนะครับลุงผ.อ.ยกตัวอย่างให้แค่ เป็นเราๆนะครับ ทีนี้มาดูนะครับ พืชที่ใช้ประโยชน์จากใบ เราใบมาใช้ประโยชน์นะครับ บางชนิดก็ใช้ประโยชน์ได้หลายส่วนแต่ว่าดูว่าเขาเน้นหนักส่วนไหนนะครับ อย่างเช่นต้นที่ลุงผ.อ.ถ่ายดูอยู่ ใช้ประโยชน์ได้หลายส่วนแต่ว่าที่เน้นหนักที่เอามาใช้ประโยชน์ นะครับ ก็คือใบนะครับเพราะฉะนั้นพืชที่ใช้ประโยชน์จากใบนะครับ ดูว่าเราจะปลูกกันวันไหนที่เป็นมงคลและขึ้นดีโบราณท่านว่านะครับ ซึ่งประโยชน์จากใบนี่ก็อย่างที่ลุงผ.อ.ว่านะใช้เป็นอาหาร ใช้เป็นไม้ประดับก็ได้ นะครับ ใช้ประโยชน์จากใบหรือใช้เป็นร่มเงานะอาศัยใบเป็นร่มเงา นะเช่นพวกผักบุ้งผักกูดผักต่างๆนะผักเลี้ยงนะผักเลี้ยง ผักกาดต่างๆกะหล่ำปลี นะผักหวานคะน้า นะครับเยอะแยะนะครับเยอะแยะ ที่เราจะใช้ประโยชน์จากใบเนี่ย นะครับหรืออาจจะปลูกเป็นว่านสมุนไพร ที่เราใช้ใบนะเช่นพวกเตยหอมพวกนี้ นะครับ พวกเตยต่างๆเอามาใช้ประโยชน์ทั้งเครื่องไม้ใช้สอย นะครับเพราะฉะนั้น พืชที่เราใช้ประโยชน์จากใบเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารหรือไม้ประดับหรือว่า ปลูก สวยๆงามๆเนี่ยถ้าเราใช้ใบเป็นประโยชน์เป็นส่วนใหญ่เนี่ย นะครับท่านว่าให้ปลูกวันจันทร์นะครับ ก็พืชที่ใช้ประโยชน์เอาใบใช้ประโยชน์นะครับ ถ้าปลูกวันจันทร์เนี่ยมันก็จะ เป็นมงคลยิ่งนะครับ เลือกวันจันทร์นะวันจันทร์พืชที่ใช้จากใบ นะครับ ทีนี้มาดูนะครับ ใช้ประโยชน์จากเถานะครับลักษณะที่3เราจะปลูกยังไงถ้าเป็นพืชเถาหรือพืชย่าน นะครับ เราจะใช้ประโยชน์จากเถาหรือย่านนะ เช่นพลูด่างพวกไม้ประดับต่างๆนะครับ ว่าเราจะปลูกวันไหนนะครับเช่นตำลึง ควักแขวงแตงกวานะต่างๆนะที่เป็นลักษณะเป็นไม้เลื่อยหรือไม้เถาอะนะเราใช้ประโยชน์ พวกไม้เถาต่างๆเนี่ยพวกองุ่นพวกนี้นะครับ เป็นไม้เถา ซึ่งถ้าจะปลูกให้ถูกต้องนะครับ วันที่จะปลูกที่ถูกต้องเนี่ย ก็ควรจะเลือกนะครับ ควรจะเลือก วันอังคารนะครับ ไม้เถาเนี่ยปลูกควรจะเลือกวันอังคารนะครับ ซึ่ง ตามตำราโบราณเนี่ยเขาบอกว่าดี นะครับ ซึ่งไม้เลื้อยหรือไม้เถาหรือไม้ที่เรียกว่าย่านนะ หลวงพ่อเรียกย่าน เนี่ย ถ้าปลูกให้ถูกต้องตามลักษณะตำราก็คือวันอังคารนะครับปลูกวันอังคารเลือกปลูกวันอังคาร นะครับซึ่งมีหลายชนิดนะครับ แล้วแต่ อันนี้หลวงพ่อก็เอาตัวอย่างมาแค่นั้นเองมาบอกเป็นตัวอย่างให้เรา เลือกดูเอา ว่าไม้แต่ละชนิดที่เรามาปลูกเนี่ยเป็นไม้เถาไม้กินใช้ใบประโยชน์จากใบหรือใช้ประโยชน์จากหัวหรือเง่าหรือราก นะครับ ซึ่งจากเถาเนี่ยหรือจากย่านเนี่ยหรือไม้เลื้อยเนี่ย วันที่เหมาะสมที่สุดก็คือวันอังคารนะครับในการปลูก ต่อมานะครับต่อมา พืชที่เรา จะใช้ประโยชน์จากดอกนะครับปลูกเพื่อเอาดอกเป็นส่วนใหญ่นะครับอาจจะเอาดอกถวายพระบูชาพระ หรือเอาดอกประดับแจกันหรือปลูกสวยๆงามๆประดับบ้าน หรือว่าบางครั้งเนี่ยปลูกเอาดอกเพื่อกินเป็นอาหารทำเป็นอาหารเป็นผัก นะครับ คือพูดง่ายๆว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ของต้นก็คือใช้ดอกในส่วนใหญ่ นะครับใช้ดอกในส่วนใหญ่เนี่ย เพราะฉะนั้น พวกนี้แหละนะครับ เช่นโป๊ยเซียน ต้นพุทธนะ กล้วยต่างๆนะครับ กล้วยต่างๆที่ว่าปลูกประดับเอาดอกนะครับ กล้วยไม้นะไม่ใช่กล้วยนะครับ กล้วยก็เป็นกล้วยที่ปลูกเอาดอกนะครับแล้วก็กล้วยไม้ต่างๆดอกบัว พวกเข็มต่างๆนะครับ ที่ปลูกแล้วใช้ประโยชน์จาก ดอกเป็นส่วนใหญ่นะครับดอกเป็นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ว่าจะ เป็นไม้เพื่อเอามาเป็นอาหารหรือว่าเพื่อประดับบ้านหรือว่าเพื่อบูชาพระก็แล้วแต่จุดประสงค์นะครับ แล้วก็ ถ้าจะเอาดอกท่านว่านะครับ โบราณตามตำราท่านว่านะ ปลูกเพื่อเอาดอกนี่ให้ปลูก วันพุธนะครับวันพุธ นะไม้ที่เอาดอกเนี่ยนะครับ ถ้าจะถูกตลกตามตำรานี่ให้เลือกปลูกวันพุธนะครับท่านว่าคือวันดีสำหรับปลูกไม้เอาดอกนะครับไม้ ก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับ อีกประเภทหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์ปลูกแล้วเพื่อเอาฝักนะครับเอาฝัก มาใช้ประโยชน์นะไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือเอามากิน นะครับ ซึ่ง พืชชนิดนี้นะครับ วันที่ปลูกควรจะปลูกให้เหมาะสมนะครับ ก็ควรจะเป็นวันพฤหัสบดีนะเช่นข้าวโพด นะครับข้าวโพดถั่วลิสงเพื่อเราฝักนะครับถั่วฝักยาว นะ มะรุม นะ ที่เห็นก็คือ ปอบิดนะครับปอบิด เนี่ยพวกที่ปลูกและอกฝักนะมีชนิดอื่นด้วยนะครับ มีชนิดอื่นด้วยนะปลูกและอกฝัก ส่วนมากพืชพวกตระกูลถั่วพวกบวบพวกนี้ นะบวบ เป็นไม้เถา บางอันก็เป็นไม้เถานะสามารถเลือกปลูกได้เหมือนกันนะไม้เถาไม้ย่านนะครับ แต่ว่าให้รู้ว่าถ้าเราปลูกเอาฝักเนี่ยจุดประสงค์ของมันเพื่อเอาฝักนี่ นะครับเพื่อเอาฝักมันเนี่ย นะครับฝักของมันเนี่ย เช่นข้าวโพดอย่างนี้เขาเรียกเป็นฝักเหมือนกันนะครับ ถั่วลิสงถั่วฝักยาวพวกนี้นะครับมะรุมพวกนี้ นะ หรือสตออย่างนี้นะสตอนี่ ก็เน้น เอาฝัก เป็นหลักนะครับก็ให้เลือกปลูกวันพฤหัสบดีนะครับหรือวันพฤหัสนะครับวันเลือกว่าเลือกได้ถูกวันนะครับ นอกจากนั้นก็ยังเป็น พืชที่เป็นไม้ประดับนะครับพืชสมุนไพรพืชเป็นอาหาร นะถ้าเอาฝักก็ให้ เรารู้ไว้ว่าที่ถูกต้องปลูกแล้วให้ถูกโฉลกก็คือ วันพฤหัสบดีนะครับวันพฤหัสบดี ซึ่งเป็นวัน ที่เหมาะสำหรับพืชที่เราปลูกแล้วเอาฝักเอารวงนะครับเอาฝักเอารวง ทีนี้นะครับ ประเภทสุดท้ายนะครับประเภทสุดท้าย พืชที่เราปลูกแล้วจะเอาผลมันนะครับจะเอาผล นะ เอาผลมารับประทานเอาผลมาใช้ทำอาหารเอาผลมา ใช้หลายๆอย่างนะแล้วแต่จุดประสงค์ของ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะปลูกไม้ผลนะครับไม้เพื่อเอาผลนะครับ ทุกชนิดแหละไม้ผลทุกชนิดแหละเช่นมะพร้าว มะพร้าวมะเขือมะนาวทุเรียน กล้วยปาล์มน้ำมัน นะทับทิม หลายอย่างนะครับขนุนพวกนี้นะมังคุด ไม้ผลเกือบทุกชนิดเลยนะครับ เขาบอกว่าถ้าจะปลูกให้ถูกต้องตามตำราจริงๆนะครับพวกไม้ผลเนี่ยนะมะม่วงพวกนี้นะครับ ก็ให้เลือกปลูก นะครับวันศุกร์นะครับไม้ผลเนี่ยก็ให้เลือกปลูกวันศุกร์นะครับเลือกปลูกวันศุกร์ จึงจะถูกโฉลกหรือถูกวัน กับประเภทของต้นไม้ที่ใช้ประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาผลเนี่ย เราก็ต้อง ถ้าให้ถูกต้องตามตำราก็คือปลูกวันศุกร์นะครับปลูกวันศุกร์ อีกประเภทหนึ่งนะครับที่หลวงพ่ออยากให้พวกเราได้ดูกันนะครับเกี่ยวข้องกับการปลูกป่า นะครับหรือปลูกเพื่อเอาไม้นะครับหรือเอาต้นนะครับ นี่ประเภทนี้นะการปลูกป่าต่างๆนะครับ หรือว่าการปลูกเพื่อ ไว้ขอบไร่ชายนานะ ซึ่งการปลูกเอาต้นนะครับเอาต้นหรือการปลูกป่าต่างๆนะครับการปลูกป่าต่างๆนะ นี่ก็บริเวณหน้าโรงเรียนบ้านลูกเดือนนะครับ ซึ่งการปลูกเอาต้นเนี่ยนะครับ เช่นการปลูกป่าต่างๆนะเช่นไม้สัก ไม้กระถินเทพากระถินนรงยางนายางพารานะยางพาราก็ปลูก เอาผลประโยชน์จากต้นเหมือนกันนะครับพยุง ยางอินเดีย ไม้ดัดไม้แคระนะพวกนี้ก็เอาต้นเอาพุ่ม นะครับ ซึ่ง มีหลายชนิดนะครับซึ่งไม้พูดโดยรวมก็คือการปลูกป่านั่นเองนะครับปลูกป่า ซึ่งการปลูกไม้ที่เอาต้นนะครับเอาต้นเนี่ย ท่านว่า ถ้าให้ดีนะครับให้ถูกโฉลกกับวันก็ควรจะปลูกวัน เสาร์นะครับวันเสาร์ นะครับ ซึ่งเป็นวันที่ตามตำราโบราณก็กล่าวไว้นะครับปลูกเพื่อเอาต้นปลูกป่าพวกนี้นะครับเพื่อใช้ประโยชน์จากต้นนั่นเอง นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ ก็มีการปลูก ไม้ไว้ใช้เองเพราะไม้จากป่ามันหายากขึ้นนะครับแล้วก็ เป็นเขตอุทยานเยอะมากตัดไม้ทำลายป่าไม่ได้ก็ปลูกกันเองนะครับปลูกแล้วก็ใช้กันเอง นะครับพวกไม้สนไม้พวกนี้ นะครับก็การปลูกไม้เพื่อเอาต้นนี่ ตามตำราก็ควรจะปลูก ให้ถูกต้องก็คือปลูกวันเสาร์นะครับปลูกวันเสาร์ แล้วครับ ก็คิดว่าพวกเราก็คงจะ ได้รู้นะครับ พืชที่ใช้ประโยชน์ส่วนไหนควรปลูกวันไหนที่จะให้ถูกต้องตามตำราโบราณ นะครับตามตำราโบราณตำราพราหมณ์ซึ่งหลวงพ่อก็ได้ไปค้นคว้ามานะครับก็เคยจะทำเชื่อหรือไม่เชื่อก็ แล้วแต่นะเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะแต่ถ้าคน ที่เชื่อเรื่องแบบนี้ นะครับ วันที่ถูกต้อง ก็อย่างที่หลวงพ่อได้ พูดให้เราฟังอยู่แล้วนะครับค้นคว้ามาก็ลองดูนะครับลองดูไม่ใช่เสียหายอะไรนะครับเราได้ต้นไม้มาสักต้นเนี่ย รอเวลาปลูกนะครับ รอวันปลูกนะครับวันที่ปลูก แล้วก็ปลูกลงไปในวันนั้นลองดูนะครับลองดู นะอาจจะเป็นสิริมงคลต่อเราด้วย นะอาจจะเจริญเติบโต นะ ตามตำราโบราณสำหรับคลิปนี้หลวงพ่อก็ขอให้พวกเราทุกคน นะครับจงโชคดีโชคดีและโชคดีกันทุกคนอย่าลืม กดติดตาม YouTube ช่องลุงผ.อ. ให้ลุงผ.อ.ด้วยนะครับ สวัสดี